สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเคียจะชวนเพื่อนๆกิน มะม่วง เขียวเสวย มะม่วงเขียวเสวย เขียวเสวยดิบนี่ เขียวเสวยดิบมันจะหอม หอมอร่อย กินกับ น้ำปลาหวานนี่น้ำปลาหวาน กินกันเลยเขียวเสวยโลตั้ง40แพงมากเลยเนาะ นี่เลย จิ้มน้ำปลาหวานแล้วก็ใส่พริกด้วย นี่ เห็นปะ มันก็กึ่ง เขียวเสวยยังไม่ค่อย เขียวเสวยดิบ ยังไม่สุกปากแล้วก็ อมเปรี้ยวอมหวานอร่อยหอม โลละ40 บาท ตลาดปรานบุรี อยู่ตรงหน้าร้าน ขายเสื้อผ้านำสมัย ในตลาด ปรานบุรีค่ะ เจ้านี้เคียจะเห็นเขาจะมีมะม่วงขายตลอดเลย เปรี้ยวยังไม่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวอมหวาน อร่อย เป็นเขียวเสวยดิบ ถ้าสุกปากตะกร้อก็มัน เป็นอีก นี่หัวหอม หัวหอมแล้วก็พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าสด <laughs> กรอบ เคี่ยวปอกเปลือก ปอกเปลือกแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็ปล่อยให้แห้ง แล้วก็ฝานฝานฝานใส่กล่อง แช่เย็นไว้ กรอบมาก ถ้าเปรี้ยวจัดก็ไม่ไหวเข็ดฟัน คลิปนี้เคียก็มาชวนเพื่อนๆกิน เขียวเสวยดิบ จิ้มน้ำปลาหวานนะคะ นี่ค่ะ <coughs> สำลัก ไปซื้อได้เลยค่ะ ร้านนี้เขาจะมีตลอดเลยมีทุกวันเลยเคียไปเห็นมีตลอด ขายมะม่วง มีมะม่วงแก้วขมิ้น โชคอนันต์ เขียวเสวย ฟ้าลั่น มีลูกมัสตาร์ดขายด้วย ลูกมัสตาร์ดเต็มตะกร้าเลย เฮ้ยร้อนเหงื่อไหลไม่หนาวแล้ว ปรานบุรี ร้านอยู่หน้าร้าน หน้าร้านอยู่ ในตลาดอะหน้าร้านนำสมัยร้านขายเสื้อผ้า อยู่ตรงข้างหน้า หน้าร้านเสื้อผ้า เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หน้าหนาวอะไรเนี่ยร้อนเหงื่อแตกเลยเหงื่อไหลเลย ดูดิ เหงื่อไหลเลย